หอยสดๆเก็บมาเองจากทะเลนะคะ
Hallo,
ดูสิ เราจะมากินกันนะ มิตันไม่อยู่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แล้วก็มะนาวเพิ่มนิดหน่อย อืม โอ้ย <laughs> ไหนดูสิ อืม
แซ่บบอ
อืม หวาน
อร่อยไหม
สดมาก
หวานจุ้ยๆไหม
อืม มากมาก
น้ำลายแตก
อืม สุดยอด หอยสวีเดน
ของฟรี
ไม่รู้ครับ
พอดีคำค่ะ ตัวเล็กๆ ไม่เลี่ยน
Hallo,
ไม่ต้องตกใจว่าสีเขาถึงดำนะคะ สี
ไม่อยู่ครับมิตันไม่อยู่อินเตอร์ฮะ
สีเขาเป็นอย่างนี้แหละ หอยธรรมชาติค่ะ รสดีไม่ต้องปรุงแต่ง <laughs>
อืม